มาได้นะคะ ซึ่งการแสดงนาฏศิลป์ไทยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย แสดงความเป็นชาติไทยเป็นศิลปะของประเทศไทยเรานี่เองนะคะ ดังนั้นเด็กๆควรจะรู้เอาไว้จะได้ไม่สับสนว่าของไทยเราคือเต้นหรือเปล่า หรือร้องเพลงหรืออะไรนะคะ ที่จริงแล้วคือการแสดงนาฏศิลป์ไทย ซึ่งการแสดงนาฏศิลป์ไทยระดับป.1 จริงๆแล้วการแสดงนาฏศิลป์ไทยเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะ มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดครูบูสอนตั้งแต่ป.1 ไปปุ๊บเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวป.2 ถึงป.6 จะไม่มีอะไรให้สอนนะคะ ดังนั้นป.1 เอาเนื้อหาแค่นี้ไปก่อนนะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทแรกก็คือรำเดี่ยว ถูกไหมก็คือรำเดี่ยวรำเดี่ยวคือการแสดงหรือการรำที่มีผู้แสดงแค่กี่คน 1 คน ถูกไหมนะคะ ตามที่เราสอนกันไป ก็เราได้เล่นเกมกันไปนะคะรบกวนปิดไมค์นะคะ รบกวนปิดไมค์ให้คุณครูด้วยค่ะ เขารายชื่อหนุ่ม เด็กหนูเพิ่งเข้ามาใช่ไหมปิดไมค์โอเคค่ะนะคะ ก็คือการแสดงรำเดี่ยวเนี่ยจะมีผู้แสดงแค่1คนเท่านั้น นะ บนเวทีหรือในจอต่างๆ ถ้าเห็นผู้แสดงใส่ชุดรำนะ ใส่ชุดรำคนเดียวคือรำเดี่ยวอย่างเช่นในรูปแบบนี้ ซึ่งลักษณะของรำเดี่ยวเนี่ยเขาก็จะโชว์ท่าทาง โชว์ลีลาของเขา ความสวยงามของเขาคนเดียวเลย โดดเด่นมากๆเลย อันนี้คือรำเดี่ยวนะคะ ต่อไปคือรำคู่ รำคู่คือการแสดงที่การรำการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่มีผู้แสดง2คน รำคู่กัน นะคะ ใครยังไม่ปิดไมค์เอ่ย ปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะ นะคะ รำคู่คือการแสดงที่มีผู้แสดง2คนรำคู่กัน ลักษณะของรำคู่อาจจะเป็นการรำโดยใช้อาวุธต่อสู้กันก็ได้ เช่นถือดาบ ถือกระบี่กระบอง ถือหอกต่างๆนะคะ รำสู้กันก็ได้ หรือจะใช้รำคู่กันแบบผู้ชายผู้หญิงก็ได้เหมือนกัน นะคะ รำแบบจีบกันนะคะ แบบผู้ชายกับผู้หญิงรำคู่กันก็ได้ หรือรำผู้หญิงคู่กันก็ได้ อันนี้คือรำคู่นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบว่าใช้อาวุธเหมือนมุมล่างนี้ ใช้อาวุธใช้ดาบเนี่ยรำดาบสู้กันนะคะ หรือจะเป็นเหมือนในมุมฝั่งซ้ายนี้ เป็นหนุมานเป็นลิงเนาะ จับกับนางปลานางสุพรรณมัจฉา มีหางเป็นปลา นะคะหรือข้างบนนี้จะเป็นพระรอตามไก่จะมี ผู้แสดงคนหนึ่งใส่ชุดไก่อยู่นะคะอาจจะเป็นรำคู่แบบนี้ รำคู่กัน2คนนะคะ อย่างที่3ก็คือรำหมู่ รำหมู่คือการแสดงที่มีผู้แสดงมากกว่า2คนขึ้นไป 3คน 4คน 10คนแล้วแต่เลยนะคะ ทีนี้ลักษณะของรำหมู่เนี่ยค่ะนะคะ ผู้แสดงเนี่ยเขาก็จะเน้นความสวยงามเน้นความพร้อมเพรียง รำหมู่เนี่ยค่ะ การแต่งกายของรำหมู่เนี่ยจะแต่งเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้ โอเคไหมจะแต่งเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ จะรำกันเยอะๆเลย ผู้ชายผู้หญิงคู่ รำด้วยกันเยอะๆก็ได้นะคะ ผู้หญิงด้วยกันหมดเลยก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ารำหมู่ ทีเนี้ยรำหมู่เนี่ยค่ะจะมีลักษณะคล้ายๆกับระบำนะรำหมู่จะคล้ายๆกับระบำ เด็กๆสามารถแยกรำหมู่จากระบำได้ง่ายๆ คือรำหมู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วการแต่งกายของรำหมู่จะแต่งกายไม่ค่อยเหมือนกันหรือแต่งกายหลากสีไปเลยนะคะ สีแดง สีเขียว สีม่วง สีชมพูต่างๆเลย หรือไม่ก็แต่งชุดไม่เหมือนกันเลย แต่รำคล้ายๆกัน รำพร้อมกัน คนนึงอาจจะแต่งชุดไทยแบบแขนเสื้อพองๆ คนนึงใส่เป็นสบายโจงกระเบนก็ได้ แต่รำด้วยกัน อันนั้นคือรำหมู่นะคะ ต่อไประบำ ระบำคล้ายๆกับรำหมู่เลยค่ะ ระบำก็คือใช้ผู้แสดงมากกว่า2คนขึ้นไปเหมือนกัน แต่ลักษณะของระบำเขาจะเน้นด้านการแปรแถว จะแปรแถวจะใช้คนแสดงเยอะๆเลย จะแปรแถวเป็นแถว เป็นเหมือนตัว V เป็นเหมือนสามเหลี่ยม เป็นวงกลมนะคะ เป็นแถวเฉียงๆเรียงมาก็ได้นะคะ อันนี้คือลักษณะของระบำ แล้วผู้แสดงเขาจะรำพร้อมกันทั้งหมดเลยนะคะ ระบำจะแบ่งออกเป็น2อย่างเนาะตอนนี้ภาพคุณครูค้างอยู่ใช่ไหม คุณครูเปลี่ยนหน้าจอแล้วนะ มาดูต่อเมื่อกี้คุณครูหลุดไป สัญญาณแฟลชคุณครูอมองอัดคุณครูหลุดไป กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ยินเสียงคุณครูชัดเนาะนะคะเมื่อกี้คุณครูพูดถึงระบำนะ ระบำคือการแสดงที่มีผู้แสดงมากกว่า2คนขึ้นไป จะคล้ายๆกับรำหมู่ถูกไหมแต่รำหมู่เนี่ยเขาจะใส่ชุดหลากหลายนะคะ แต่ระบำเนี่ยจะใส่ชุดเหมือนกันทั้งหมด ระบำแบ่งออกเป็น2อย่าง คือระบำมาตรฐานกับระบำเบ็ดเตล็ดนะคะ ระบำมาตรฐานคือการแสดงที่เขาใส่ชุดยืนเครื่องพระนาง คือใส่เหมือนชฎา มีปลายยอดแหลมๆสูงๆขึ้นไปใส่ชฎาใส่มงกุฎต่างๆ ผู้ชายผู้หญิงรำคู่กันนะคะ อันนี้คือระบำมาตรฐาน ซึ่งระบำมาตรฐานเนี่ยคำว่ามาตรฐานแปลว่าเขากำหนดท่ารำเอาไว้เป๊ะๆ เป๊ะๆเลย คุณไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงไปดัดแปลงได้นะคะ ไม่สามารถดัดแปลงได้นะคะ ลักษณะของรูปแบบระบำเนี่ยเขาจะใส่ยอดแบบนี้เลย ใส่ชฎาใส่ยอดแบบนี้เลย เด็กๆดูจำภาพให้ดีนะ นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ต่อไประบำเบ็ดเตล็ด ระบำเบ็ดเตล็ดก็คือผู้แสดง2คนเหมือนกันนะคะ แต่เบ็ดเตล็ดเนี่ย เบ็ดเตล็ดหมายถึงว่าเป็นเฉพาะกิจหรือขึ้นจัดขึ้นมาหรือคิดขึ้นมาเนี่ยแสดงเฉพาะงานเท่านั้น อย่างเช่น งานปีใหม่ งานวันแม่ งานวันครู อย่างเงี้ยค่ะหรืออวยพรต่างๆ วันเด็ก อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะใช้การแสดงเบ็ดเตล็ดเนี่ยขึ้นมาคือคิดเป็นชุดเฉพาะงานเข้าไว้แล้วก็จะหาชุดเนี่ยที่สวยงามสีสันตาม อย่างเช่น วันแม่ สีของวันแม่คือสีฟ้า ชุดของเด็กของผู้แสดงจะเป็นสีฟ้าทั้งหมด หรือวันพ่อ วันพ่อเป็นสีเหลือง ชุดก็จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดก็ได้นะคะ หรือบางการแสดงก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้หลายๆคน โอเคไหมคะ ก็ตามนี้เลย ทีนี้จะมาถึงในเรื่องของ แบบทดสอบละ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวพอครูภูสอนจบเรียบร้อยแล้ว จบไลฟ์ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์แบบทดสอบไปให้นะคะ พอเด็กๆและผู้ปกครองค่ะ เปิดแบบทดสอบขึ้น เปิดกดลิงก์ไปปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันดับแรกเลย ก็คือให้เด็กๆค่ะ กดเลยคำนำหน้า อันนี้คือคำนำหน้า คุณเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิง เป็นเด็กชายหรือเด็กหญิง สมมุติเป็นเด็กหญิงเนาะ เป็นเด็กหญิงอยู่แล้วเนาะเป็นเด็กหญิงกดเด็กหญิง ต่อไปชื่อกับนามสกุล ให้นักเรียนใส่ให้เรียบร้อย อย่างเช่น มนัญญา พรหมเรือง ชื่อครูภูมาละ โอเคไหมคะ พิมพ์ได้เลยในมือถือเนี่ย พิมพ์ได้เลยใช้แป้นคีย์บอร์ดของตัวเองเนี่ย พิมพ์ได้เลยในมือถือก็ได้ ในคอมก็ได้นะคะ ต่อไป ชั้นประถมศึกษาปีที่1 ป.1 ทับอะไร สมมติครูภูกดป.1 ทับ1 จากนั้นให้นักเรียนกดถัดไป โอเคไหม เด็กๆดูหน้าจอให้ดีนะ เด็กๆดูวิธีการทำแบบทดสอบให้ดีนะ อย่าเพิ่งงงนะ ใครกินขนมกินอะไรอยู่เงยหน้าดูครูภูด้วยนะ คุณครูจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆกดถัดไป ก็จะเข้ามาสู่ในเรื่องของรูปแบบ การทำแบบทดสอบ ทีนี้ค่ะ แบบทดสอบของครูภู ก็จะขึ้นเลยว่า ข้อที่1ใครยังอ่านหนังสือไม่คล่อง ถ้าใครยังอ่านหนังสือไม่คล่อง ดูตัวเลขเอาไว้ ข้อที่1นะคะ ให้เด็กๆค่ะ ดูคลิป โอเคไหมคะ ตัวอย่างเช่น ข้อที่1เขาก็จะถามเด็กๆว่าจากคลิปการแสดงเนี่ย ในคลิปในจอเนี้ย เป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทใด ครูภูก็จะพูดให้ว่า 1 ตัวเลือกที่1 มีอะไร อย่างเช่น การแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทใด เด็กๆดูคลิปแล้วเด็กๆลองตอบเลย 1 รำเดียว 2 รำคู่ 3 ระบำ อันนี้เหมือนเอามาเฉลยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วพอเด็กๆรู้แล้วให้เด็กๆกด สมมติครูภูว่า เอ๊ะ รำคู่แน่เลย ฉันเห็นเงา เขารำคู่กับเงาแน่ๆ กดอันที่2เลยรำคู่ โอเคไหมคะ แล้วเด็กๆก็เลื่อนไปข้อต่อไป แล้วก็กดดูคลิปการแสดงไปเรื่อยๆ เนาะ พอสมมติว่าเด็กๆ ครูภูขออนุญาตมั่วเลย กดมั่วไปเรื่อยๆเลย สมมติครูภูขอนะ ถ้าเกิดครูภูกดถูกต้องนี่แสดงว่าคุณครูเฉลยให้เด็กๆละ ดังนั้นขอกดมั่วๆไปเลย ปึ๊บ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 สมมติครูภูทำครบละ10ข้อถึงข้อที่10มีทั้งหมด10ข้อนะคะทำถึงข้อที่10แล้วอย่าลืมกดส่งนะ กดส่งนะถ้าเด็กกดกลับคือกลับไปหน้าเดิมหน้าเมื่อกี้เลยนะคะกลับไปหน้าก่อนหน้าเลยนะดังนั้นให้เด็กๆกดส่งนะคะถ้าเด็กๆกดส่งแล้วปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยเด็กๆสามารถกดดูคะแนนได้เลยค่ะว่าตัวเองทำคะแนนได้ทั้งหมดกี่คะแนนนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเด็กๆกดส่งแล้วเนี่ยมันไม่ยอมมาเป็นหน้าแบบนี้แสดงว่าเด็กๆทำไม่ครบ ในเว็บเนี่ยเขาจะล็อกเลยถ้าเด็กๆทำไม่ครบ10ข้อเขาจะไม่มาหน้านี้ให้เด็กๆจะดูคะแนนไม่ได้ดังนั้นเด็กๆดูให้ดีว่าตัวเองทำครบหรือยัง10ข้อ คุณแม่รบกวนปิดไมค์นะคะ ปิดไมค์ให้คุณครูด้วยค่ะ นะคะ โอเคเนาะ สายรุ้งเหรอปิดไมค์ให้คุณครูด้วยค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่ปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะ นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ยในเรื่องการทำแบบทดสอบตรงนี้ ค่ะว่าไงคะ ครับผมทวนแบบทดสอบใช่ไหมครับโอเคค่ะคุณครูทวนให้ใหม่นะ แบบเรียนก็วันนี้คุณครูทบทวนในเรื่องของนาฏศิลป์ไทยเหมือนเดิมเลยก็คือรำเดี่ยวรำคู่รำหมู่แล้วก็ระบำนะคะเด็กๆสามารถไปทวนเนื้อหาได้ครั้งในโน้ตเนาะนะคะในโน้ตของกลุ่มเนี่ยเด็กๆดูก่อนได้เลยนะคะซึ่งการแสดงเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะคุณสายรุ้งรบกวนปิดไมค์ให้คุณครูนะคะเสียงหนูแทรกนะนะคะทีนี้ค่ะพอเด็กๆทบทวนเรียบร้อยแล้วคุณครูทวนเรื่องแบบทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะคะเผื่อใครยังอ่านไม่คล่องเนาะพอเด็กๆกดลิงก์เข้าไปแล้วซึ่งลิงก์แบบทดสอบเนี่ยครูจะส่งให้หลังจากเรียนเสร็จตรงนี้นะคะเด็กๆกดเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าเว็บแบบนี้เลยนะคะคุณแม่รบกวนปิดไมค์ให้น้องหน่อยค่ะ account รายสายลงค่ะทีนี้ใครเข้ามาหน้าเว็บแล้วจะเป็นแบบนี้เลยอันดับแรกคือคำนำหน้าชื่อคุณเป็นเด็กชายหรือเป็นเด็กหญิง นะคะถ้าเป็นเด็กชายกดเด็กชาย ถ้าเป็นเด็กหญิงกดเด็กหญิง นะคะจากนั้นพิมพ์ชื่อ พิมพ์ชื่อไปเลยนะคะพิมพ์ชื่อจริงแล้วก็นามสกุล เนาะ นะคะพิมพ์ชื่อจริงแล้วก็นามสกุล จากนั้นเด็กๆเลือกเลยว่าเด็กๆอยู่ป.1 ทับอะไร1/1 ทับ2ทับ3หรือทับ4นะคะเสร็จแล้วกดถัดไป นะดูดีๆนะมันก็จะขึ้นมาหน้าเว็บหน้าใหม่ให้ให้เด็กๆดูแต่ละข้อนะคะวิธีการสังเกตค่ะ ข้อที่1กับข้อที่1 อันนี้คือข้อเดียวกันนะ ให้เด็กๆดูคลิปก่อน นะคะว่า ในภาพเนี้ยในคลิปเนี้ยในจอตรงเนี้ยเป็นรูปการแสดงอะไร นะคะ โดยในคลิปนี้จะมีเสียงครูปูพูดให้อยู่ นะคะ ในคลิปเนี้จะมีเสียงครูปูพูดให้อยู่นะคะ เด็กๆดูจากรูปแล้วเด็กๆมาติ๊กได้เลยนะคะ ว่าเป็นข้อที่เท่าไหร่ สมมุติข้อที่2เด็กๆก็ติ๊กไปเลยทำไปให้ครบ10ข้อ ทำไปให้จนครบ10ข้อ พอครบ10ข้อแล้ว เด็กๆกดส่ง โอเคไหมคะ ถ้าเกิดเด็กๆกดเนี่ยแบบครูภูเนี้ยถ้าเด็กๆกดส่งแล้วมันยังขึ้นแบบนี้อยู่ แสดงว่าเด็กๆทำข้ออื่นๆไม่ครบ เขาก็จะเด้งมาให้เด็กๆเลยว่าคุณยังไม่ได้ทำข้อนี้นะ โอเคไหมคะ แบบนี้เลยลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแคปหน้าจอมาส่งครูใบพลู ฟังให้ดีๆนะ ไม่ต้องแคปหน้าจอ ไม่ต้องถ่ายหน้าจอมาส่งครูใบพลู เพราะว่าถ้าเด็กๆกดส่งจนดูคะแนนได้เรียบร้อยแล้ว เด็กๆสามารถดูคะแนนได้ คะแนนก็จะมาถึงครูใบพลูเหมือนกันนะคะ ลักษณะเหมือนเดิมเลย ไม่ต้องส่งแคปหน้าจอมาให้นะคะ แต่รบกวนช่วยเขียนรายละเอียดให้ครบหน่อยนะคะ โดยเฉพาะชื่อกับนามสกุล ส่วนอื่นๆเนี่ยครูภูอำนวยความสะดวกให้เต็มที่แล้วให้แค่กดติ๊กอย่างเดียวละ จะได้ไม่พลาด โอเคไหมคะ ตามนี้เลยมีใคร สงสัยอะไรไหมคะ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ ตอนนี้กลับคืนสู่หน้าเดิมตัวเองแล้ว มีไหมคะ ครับ ว่าไงครับกวีพัฒน์ อันนี้เป็นการบ้านไหมจริงๆมันก็ไม่เชิงการบ้านนะ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นแบบทดสอบเป็นงานที่ทำเลยดีกว่านะคะทำในชั่วโมงเลยดีกว่าทำเสร็จปุ๊บก็คือจบเลย ไม่ต้องมีภาระงานอื่นๆอะไรอีก ไม่ต้องมาอัดคลิปส่ง โอเคไหมคะ วันนี้ไม่มีคลิปวิดีโออะไรให้อัด วันนี้แค่กดเข้าไปจิ้มจิ้มจิ้มดูคลิปแบบเมื่อกี้ที่ครูบอกไป แล้วก็กดส่งเพื่อเก็บคะแนนเอาไว้สะสมเป็นคะแนนเอาไว้ โอเคไหมคะ ครับ คะแนนเต็ม10คะแนนเลยครับ ข้อละ1คะแนน ถูก10ข้อก็10คะแนนค่ะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเด็กคนไหนนักเรียนคนไหนทำเกิน1ครั้งเหมือนเดิมครูภูจะยึดคะแนนครั้งแรกเท่านั้น สมมติคุณจะอยากจะทำไปเลย4ครั้ง5ครั้งแล้วแต่คุณเถอะ แต่ครูภูจะเอาคะแนนแค่ครั้งแรกเท่านั้น โอเคไหมคะ ตามนี้เนาะ ดังนั้นก่อนจะเข้าไปทำแนะนำว่าทบทวนก่อน นรการร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ อะไรนะ นกรการ เออ นกรการ <laughs> เพื่อนเพื่อนได้ฟังเพลงหนูร้องแล้วนะคะ นะคะ ก็ตามนี้เลย คุณครูยึดคะแนนครั้งแรกเท่านั้นแบบเดิมนะคะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมเอ่ย ครับ ใช่ครับ มีงานนี้งานเดียวเลยครับ ถ้าเกิดว่าหนูทำตั้งแต่หลัง Kru Baipu ปิดเนี่ย แล้วหนูก็ทำเลยเนี่ย ก็จะว่างไปเลย สัปดาห์หน้าก็จะว่างไปเลย เออ นะคะ ก็จะไม่มีการอัดคลิป ไม่ต้องมาทวนร้องเพลงอะไร ก็แค่ดูในแบบทดสอบอย่างเดียวค่ะ นะคะ 10 ข้อ แค่ 10 ข้อแค่นั้นเอง จบเลยง่ายๆ แลกกันไป 10 คะแนน ใจป้ำมาก ใจป๋ามาก พร้อมจะให้เลย 10 คะแนน โอเคไหมคะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยว Kru Baipu จะปิดแล้วนะ โอเค โอเคค่ะ ถ้าใครไม่สงสัยอะไรแล้ว ออกจากกลุ่มได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยว Kru Baipu จะส่งลิงก์แบบทดสอบไปให้เนาะ นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ